อยู่สวนไผ่ค่ะ มีแต่ต้นไผ่เต็มเลย ถ้าหน้าฝนน่ะจะมีหน่อเยอะ แต่ช่วงนี้มันหน้าแล้งค่ะ น้ำก็ไม่มี ไม่มีจะรด ก็เลยไม่มีหน่อนะคะ ช่วงนี้ มันจะร้อนร้อนค่ะ อยู่เชียงใหม่เนี่ยร้อนมาก ร้อนจริงๆ ต้องรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ดอกกุหลาบก็กำลังมีดอกสวยค่ะ ดอกสีม่วงก็น่ารัก กำลังมีดอกเต็มต้นเลย ดอกกุหลาบ ช่วงนี้ดอกเยอะ แต่แมลงก็เยอะค่ะ กินใบกุหลาบจนไม่เป็นใบเลยเนี่ย ออกสวนนี่ไม่มีอะไรเลยละช่วงเนี้ย มีแต่กลิ่นดอกไม้หอมทั่วไปสวนหมดเลยอะค่ะ ใบไม้ก็เยอะมาก กวาดแทบจะไม่ทัน น้ำจะรดต้นไม้ก็เริ่มจะไม่มี แห้งหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้แดดก็ร้อน โอ้ย เหนื่อย อันนี้ก็เพาะกุหลาบอยู่เนี่ยค่ะ เพาะใส่กระถาง ก็เพาะไว้ เพาะเองนะคะ กุหลาบ เนี่ยโรงไส้เดือนค่ะ เลี้ยงไส้เดือนด้วย โอ้ย ร้อนมาก มีแต่ไส้เดือน